ครับวันนี้ไร่ประณิตาก็พาอัปเดตการออกดอกของอะโวคาโดเวียดนาม สายพันธุ์ แท้ที่ไร่ประณิตานะครับ ด้านหน้าผมนี้ก็เป็นต้นแม่พันธุ์นะครับกำลังออกดอก เยอะมากนะครับ ช่อดอกกำลังใหญ่นะอวบนะครับก้านใหญ่นะครับ ผมก็ ฉีดแคลเซียมโบรอนทุกสิบวันนะครับ เพื่อเสริมการแตกตาดอกนะครับที่ดีนะครับ ครับดูนะครับ ดอกเขา มาเยอะมากนะครับ ถ้า จับทุกลูกนะคงกิ่งหักแน่นอนนะครับ ผมก็แต่งกิ่งให้โล่งนะครับครับสายพันธุ์นี้นะครับ ลักษณะเด่นของเขา คือต่างจากบูธเจ็ดไทยก็คือเขาจะดกมากนะครับ แล้วก็ทางอีสานสกลนครเนี่ยเขาจะเริ่มสุกเก็บเดือนพฤศจิกายนนะครับ อันในช่วงนั้นอะโวคาโดก็จะจะเริ่มขาดแล้วนะครับขาดตลาดนั้นก็จะได้ราคาดีนะครับ ปีเมื่อกี้นี้พบว่าขายปีกโลละหนึ่งร้อยบาทนะครับก็ไม่พอกันนะครับ อะโวคาโดเวียดพันธุ์เวียดนามนะครับ ลูกใหญ่คล้ายบูธเจ็ดนะครับ อร่อยนะครับ ที่สวนก็จะเก็บเก๋นะครับเราผ่าออกบาง เม็ดนะครับก็จะงอกในเนื้อเลยนะครับ เพื่อเพื่อจะให้เขาแก่เต็มที่นะครับ ถ้าท่านท่านใดสนใจต้นพันธุ์นะครับ ช่วงนี้ก็ต้นพันธุ์ก็กำลังเอาดอกนะครับ ก็หมดรุ่นไปแล้วนะเขาก็จะเริ่ม ทำให้ใหม่นะครับ ครับสายพันธุ์นี้ทนอากาศร้อนมากนะครับโตเร็วนะครับ ครับต้นสูงนะครับอย่างเห็นทางหน้าผมนะครับ บูธเวียดนามนะครับ ครับอันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์สายพันธุ์แท้จากไร่ประณิตาเลยนะครับดอกนะครับ ปีที่แล้วก็ดก นะครับปีนี้ก็ให้เขาพักฟื้นนะครับ ก็ดอกมาเหมือนเดิมนะครับครับเพียงแต่เราให้ปุ๋ย ครับดูแลนะครับผมก็ใส่ขี้ไก่ แปดยี่สี่ยี่สี่นะครับลอกสมพุ่มแล้วก็ ใส่โดโรไมต์นะครับโดโรไมต์ปรับสภาพ พี เอช ของดินนะครับ นะครับ แล้วก็ราดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ นะครับ เพื่อให้เขาย่อยสลายปุ๋ยที่ตกค้างนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรักษาโรครากเน่าป้องกันโรครากเน่านะครับนะครับ สร้างภูมิคุ้มกันนะครับ พอเวลาอากาศปิดฝนตกหลายวันนะครับเขาจะอ่อนแอต่อโรครากเน่านะครับ ขอดู บูธเวียดนามนะครับสายพันธุ์แท้นะครับ โตเร็วนะครับนะ เดือนเมษาผมก็จะถ่ายที่ก็ลงสายพันธุ์นี้นะครับ นะครับเพราะว่าดอกเขาแข็งแรงมากนะครับ เมื่อเทียบสายพันธุ์อื่นนะครับดอกเขาไม่ค่อยร่วงนะครับ นะครับ ก็เหมาะสำหรับ อากาศร้อนนะครับ ปลูกได้ทุกพื้นที่ของไทยนะครับนะต้นเขาโตเร็วนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ หรือลังเลนะครับสงสัยกันในการปลูกอะโวคาโดก็ยินดีแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ เบอร์สวนก็ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้านะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ